เป็นเทวสถานสิ่งเหล่านี้เองนะคะเป็นาการต่อรองที่ส่งไว้ซึ่งความมีอิทธิพลนะคะอยู่ว่าชุมชนแถบนี้แต่เดิมนะคะมีการอาศัยกันมาอยู่โดยมากดังนั้นการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเหล่านี้นั้นนะคะจะหนีไม่พ้นเลยในเรื่องของการประดิษฐ์นะคะประดิษฐ์เรื่องเล่าตามยุคสมัย และก็ตำนานพื้นถิ่นตลอดจนถึงนะคะการประกอบสร้างละครแสงสีเสียงเพื่อให้ผู้คนที่ได้เข้ามาร่วมรับชมนั้นได้เกิดความรู้นะคะทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาทางด้านโบราณสถานทางด้านศาสนาทางด้านการเมืองการปกครองและผู้สร้างต่างๆด้วยทั้งนี้สิ่งที่ขาดหายไปสิ่งที่ทําให้เราได้เห็นนั่นก็คือ เมื่อโบราณสถานในยุคใหม่เนี่ยได้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะในฐานะเราผู้เข้ามาเสพนะคะโบราณสถานอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เราจําเป็นจะต้องให้ความสําคัญอย่างมากนั่นก็คือการให้ความเคารพการแสดงความเคารพต่อเทวสถานในฐานะเป็นศาสนาสถานการแต่งกายนะคะการแสดงพฤติกรรมคําพูดแล้วก็พื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็สิ่งที่ขาดหายไปนั้นก็